เฮ้ย เฮ้อ เฮ้ย รูปแบบพลังนี่มันพวกนั้นเล่นอะไรกันเนี่ย โธ่แค่นี้ก็ยิงไม่โดนอะแกก็เหมือนกันนั่นแหละนะ ทุกตัวครับ ผมว่า เราเลิกเถียงกันแล้วเรายิงไอ้เสากาดนั่นกันดีกว่านะครับ มันไม่ใช่เสากาดเฟ้ย อีกอย่างป้าใช้มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ I am the แมงสาบ มันแน่แล้วล่ะ โลกนี้น่ะ เดินไปทางไหนก็เจอนั่นแหละ แถมอีกอย่างนะ โลกนี้มันไร้ซึ่งความเป็นมิตรจริงๆเลย เพราะฉะนั้นไอ้แมลงสาบตัวนี้ชายอยากจะจัดการแล้ว ถ้าจะเก็บศพมันให้แล้วพวกนั้นก็ไปฆ่ามันแล้วกันนะ แกอย่ามาเนียนไอ้ชายใหญ่ใครเนียนไม่มีฉันก็จะไปนอนรอเองอะ เฮ้อโอ้ขนลุกแถมหนวดยาวอีก เออ เจ็บปวดเหลือเกินเออ ชายใหญ่ ไอ้กากเอ้ย แล้วเราจะเอายังไงกันดีล่ะ มีแต่คนกลัวนายนั่นแหละเฟล เก่งมากก็ไปดิโธ่ไอ้ฟันทอง ยิงลูกไงแต่มันไม่โดนนะแกไม่ได้ลุงหรอกเด็ก แค่ฟลิกคนเดียวฮึ ทุกคนครับมันขึ้นมาบนตู้เย็นแล้ว ชิบหายละเราต้องรีบจัดการด่วน ฝากลูกเบียร์ข้าด้วยโว้ย ฮึ เฮ้ก็แค่แมลงสาบตัวเดียวทำเป็นเด็กเกินไม่ได้นะพวกนายนะก็แค่ตีมันก็จบแล้วใช่ไหมล่ะ มันไม่ตายโว้ย มือนายไม่รั่ว ฮ่า <laughs> ชิ ฮึจ้ะ โอเค ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า ตัวฉันไม่ว่าจะโลกไหนก็จำเป็นไม่ได้ที่ต้องพังบ้านครู วายไอ้กากวายไอ้กากไอ้กาก นายเคยมีช่วงเวลาที่เลวร้ายไหม ไอ้เสาอากาศ